Raid นี้เป็น raid ที่ผมทำเงินได้เยอะที่สุดนะครับตั้งแต่เล่นมาจริงๆทำได้เยอะกว่านี้อีกนะครับถ้าไม่ save ของเพื่อนแต่ด้วยความที่พาคนดูมาแตกแล้วผมรอดคนเดียวเนี่ยก็เลยต้องรับผิดชอบเขาหน่อยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะลุยในโหมด Forbidden Zone นะครับใน map Armory บอกเลยว่าเจอแต่เซตตึงๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า raid นี้ผมทำยังไงในการทำลายสถิติของตัวเองและผมต้องเจอกับอะไรบ้างเราไปดูกันเลยฮะ
โอ้ขออนุญาตรูทตู้เซฟเลยละกันล็อกยาวให้หน่อยครับ เฮ้ย คุณทัชมีไอ้นี่เกินไปว่ะเฮ้ยแย่งตู้เซฟทุกวันเลย
เอาเลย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 
เฮ้ย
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 โอ้แล้ว
สี่
เฮ้ย
เฮ้ยหลายช่องจังวะ
สองอันเลยไปผมขอชิ้นเล็กได้ไหม
ได้เลยได้เลยมาเอาชิ้นเล็กไปดิปะ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยชิ้นเล็ก
Military Radio ก็ใช้ได้
อุ้ย
ได้ค่ากระสุนปืนหมดแล้ว
<laughs> กูได้ค่ากระสุนละ
กุญแจไปเปิด
โอ้แล้ว
รอบไปแล้วผมก็ได้มา
กระสุนในตัวผมโคตรแพง
ตอนนั้นผมเล่นอยู่กับ
ได้อีกแล้ว <laughs> พี่ก้องเฮ้ยพี่ก้องมาเล่นด้วยกันเลยวันเนี้ยไม่มีพื้นที่ให้น้องเลยเหรอ
45,000 ยับ
ผมอุตส่าห์ซื้ออันนี้มาคีย์การ์ดฟ้าก็ให้ผมน้อย ช่วยลูกค้าเลือกของโอ้จบละ เดี๋ยวนี้ไปเวแบบฟาร์มตังอะไรไม่รู้ละ น้องนุ่งไม่เอาอะ ผมอยากไฟแล้ววะแต่จริงก็ไม่อยากไฟเท่าไหร่หรอก
<laughs> แบบว่าสิงโตนั่งอยู่สวยๆ
เราจะลงไป basement กันทีม
เออ
Are you ready?
ผมว่า
ถ้าทุกคนสังเกตที่หน้าผากผมนะครับจะมีชื่อซาซี่อยู่นะครับจริงๆก็เอาเครื่องสำอางของแฟนมาเขียนแทนคำขอบคุณคุณซาซี่นะครับเพราะพี่แกเล่น gift sub โหดเหลือเกินนะวันเดียวล่อไป200 gift sub ในทวิตนะครับแล้วก็อีก50 gift ใน YouTube แถมยังมี donate แยกอีกต่างหากนะครับบอกเลยว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของเราเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ส่วนสปอนเซอร์เจ้าไหนสนใจลงโฆษณาที่ช่อง GawGaBa เนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับไปะเดี๋ยวเราไปดูใน raid นี้กันต่อ
ดีก็ซีดีบางพื้นนะพี่
ไปทุกคน จะลงเบ็ดจะลงเบ็ดจะลงเบ็ด เต็มพร้อมเต็มพร้อม เฮ้ยเนี่ยใครอะ
คนมาสุดน้ำเลยพี่
ไม่ผมแค่ถือผมควัก
ตายไปสิ
ผมปาปิดฝั่งนู้นนะ
แล้วถ้าเราดันกันฝั่งเดียวพี่ ผมก็โดนหกไงยิงกันสี่คนผม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยซ้อมผมหน่อยซ้อมผมหน่อย
ตายฝั่งนู้นเลย
เพื่อนเราตายหนึ่งแล้วนะ ผมต้องการ reload เซตเต็มตายหนึ่ง
เอาหน้า โอ้ผมก็ยิงกันไปนัดหนึ่งออกไม่งั้นมันตายก่อนผมยิงไปแล้วนัดหนึ่งนี่
โผ
นี่พอดี
ตาย หัวขาว หมวกขาว หมวกดำ และน่าจะมีอีกตัวหนึ่ง
เรา M61 ยิงหัวผม
มีใครดู kill cam ได้ไหมว่ามันมีกี่ตัว M61 ตายไปแล้วยิงไปแล้ว ผมคิดว่ามันเหลืออีกอะ คิดว่างั้นปะ
คิดว่าเหลือ อาจจะสามขึ้น
ตายไปดิ
และใช่โกลีเลย
เอาละทุกคน เหลือแต่กู
รอบนี้สั่งเวย3เลย
รอบนี้ไป
รอบนี้ไป3เลยอ่ะ
สังเวยเพื่อสิงโตเปล่า
คือเมื่อกี้ยิงกันสี่คนมันยิงของคนแรกเซ็งจัด
เฉ ย
แล้วเอเจเข้า
ผมมาก็โดน
เชยจริง
อกไปไม่ตายด้วยนะ
เข้าหน้าเลย
ผมคิดช้าไปหน่อยว่ะจริงๆแล้วผมไม่น่าอยู่อย่างนั้นนะผมน่าจะปาแก๊สปิดไปแม่งเลยแล้วก็รอพี่บวยซ่อมไหม
มันเกาะหก
ออกได้ก็ 4M เลยมั้งก็โอ้โหพี่ว่าเกินปะ
ยังพี่ต้อง save ของเพื่อนอีก
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
6 เฮ้ยขอทำสถิติได้ปะ
รอดหนึ่งแล้วจะรอดหมดพี่รอดหนึ่ง
เออรอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
เก็บได้แค่ของแต่งกับลูกอะ
ผมเอาแค่ไทเทก็ได้
เอเจ
งั้นเอาแค่ลูกอะพี่ <laughs> ผมเอาแค่ลูกเลยลูก
เจผม
F2000 อะ
เพื่อนรู้จักบังกระสุนให้ บังต้องสามคน โอ้หมวกเอ็ม เนี่ยแล้วเดี๋ยวเก็บของไปปุ๊บอีกฝั่งเขากด เนี่ย
โอ้เหลือจะเชื่อ บอทเป็นไรผมวะ โอ้โห
คนชั้นเอกไม่มีบอทนะไปลงชาวบ้านเลย
กูจะรั่วแล้วลูกกูลูกแดงหมดเลย
บอท
<laughs>
นี่
บอทเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ได้สิงโตแล้วเว้ยไอ้นี่ได้สิงโตแล้วเว้ย
เจอแล้ว เออ
วิ่งหาคนมูลค่า
โอ้ my god my god my god ดูดิพอ
สูง
สปริง
ถ้าผมทำสถิติเนี่ยผมอาจจะได้เป็น ผมต้อง save ของเพื่อนด้วย
ผมเก็บล่าสุด 20 ล้านนะพี่แผ่นซีดีอ่ะพี่เก็บ พี่ค่อยไปทำตอนนั้นเลย ทำสถิติใหม่ตอนนั้นแผ่นซีดี
มีใครใช้ SJ ไหมทีมเรา
ผมใช้ SJ
ผมก็ใช้เอเจ
save SJ 2กระบอก จัดไป เดี๋ยวต้องแบ่งพื้นที่ไป save ของเพื่อนนิดนึง อะไรกุบกับกุบกับเลยวะ เพื่อนตายตรงไหนบ้าง ตายเรียงหน้าเลย SJ กระบอกอยู่ไหน ตรงนี้
อยู่ข้างๆเพื่อนอีกคนหนึ่งข้างๆเพื่อน F2 ครับ
เก็บไปละ ปืนนี้130,000ไหมเหรอ
มีเป็นของแต่งหนึ่งช่อง45,000
อะไรนะ
มีเป็นของแต่งรูทมาได้45,000หนึ่งช่อง
กิฟเทพอะพี่
มันตัวแรกที่พี่หยิบ
เก็บเทพอ๋อ จะได้ออกไหมวะแชท
โอ้
แค่ออกปะวะ แบกของเป็นล้านตัน เฮีย
ไม่ใช่มันไปดักห้องออกหรือเปล่านะ
แม่งอยู่นี่หมดเลย ดูก่อนห้องออกเบสเมนต์นะดิ
ก็บอกให้ออกคนละที่คณะ
ผมออกเบสเมนต์นะดิ
เฮ้ยรอบนี้เราออกเบสเมนต์
ชิว
เออออกไปเมนก็ชิวไว้
ได้อยู่
หยิบได้แล้ว
ผมว่าข้างบนมันก็คงไม่หาหรอกผมว่าเขาก็รอออกเหมือนกันนะ
M80 ก็ยังพอมีราคา นี่แหละ เป็นละ2,000อย่างสุด
ปี90
จริง วัยรุ่น100 โลดิ พับกระเป๋าไม่ได้ละซ้อนไม่ได้ละแล้วก็ต้องเก็บแม็กไม้ละไม่รู้แง่มาทำไมงั้นอะ ที่ผมว่าเราควรออกนะ ว่าปะ ช่างแม่งอะของอะ
ต่อแล้วล่ะทางออกอยู่แค่นี้เอง
ถ้ามัน ถ้าน้ำหนักขนาดนี้เดินแล้วขาดำได้นะ
ถ้ามัน
อย่างแย่
เดินแล้วขาหักไป
เดินทีขาหัก
ขา ผมว่ามันไม่ใช่แค่ขามันไปทั้งตัวเลยอะหลังหลังแอ่นหมดแล้ว
ต้องคลาน
อืม
ก็ไปแล้ว เท่าไหร่ คิดว่าเท่าไหร่ทุกคน
4 ล้าน
2 ล้าน3 ล้าน
4 ล้าน 4
3 ล้าน ดีว่าสับโอ้
3 ล้าน
โอ้โห
4 ล้าน 4
4 ล้าน 4
4 ล้าน 4
ใช่
เดือดอยู่นะ <laughs> นี่ขนาดกู้ของเพื่อนด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ ทำไมกูของเพื่อนนี่ก็ 5
ตัด 4
5 ล้าน
ล้านอ่ะมีให้เห็น